สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters ค่ะ ทักทายกันนะคะในช่วงบ่ายของวันนี้ 10 มกราคมนะคะ จริงๆยังเดินทางมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากในวันที่ 7 หลังจากกรณีมีข่าวของนายหวังซิงหรือซิงซิงดาราชาวจีนนะคะ ซึ่งพบว่าถูกหลอกนะคะเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์และถูกหลอกไปทำงานเป็นสแกมเมอร์นะคะในฝั่งเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา ด้านหลังของดิฉันเองนะคะคือเมืองเมียวดีของเมียนมาหรือเมืองใหม่ชเวโกโกซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินคุ้นชื่อนี้แล้วก็เป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองจีนนะคะที่อยู่ฝั่งเมียวดีเราอยู่ที่ฝั่งประเทศไทยนะคะอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากตรงนี้อยู่ที่ร้านไชน่าวิวค่ะเป็นร้านกาแฟนะคะซึ่ง มาเปิดร้านกาแฟแล้วเห็นตรงนี้ก็เห็นวิวนะคะจึงตั้งชื่อว่าไชน่าวิวเพราะเห็นวิวเมืองจีน แต่จริงๆคือประเทศเมียนมาประเทศเมียวดีแต่ว่าเป็นเมืองที่ทาง เมียนมานะคะโดย ในพื้นที่ด้านหลังพื้นที่อิทธิพลของกองกำลัง BGF เนี่ยนะคะได้ให้ สัมปทานทางพม่าเองหรือทางเมียนมาเองให้สัมปทานกับชาวจีนนะคะเป็นเวลา 90 ปีก็เริ่มสร้างเมืองด้านหลังเราจะเห็นแบบตึกเยอะมากนะคะแล้วก็ชเวโกโกเป็นหนึ่งในเรียกว่าเมืองใหม่หรือเมืองจีนค่ะที่มาตั้งอยู่ในฝั่งเมียวดีเมียนมาซึ่ง จากที่ชเวโกโกนะคะก็จะมีที่เคเคพาร์คมีที่บ้านช่องแคบซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านช่องแคบตรงข้ามกับอำเภอพบพระแล้วก็มีอีกหลายจุดที่เกิดขึ้นใหม่อย่างที่ได้นำเสนอข่าวไปนะคะเช่นที่บ้านผาลูซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะรวมถึงที่เคเคพาร์คก็ใหญ่พอๆกับที่ชเวโกเลยแต่ถ้าว่าใหญ่สุดก็คือที่นี่ค่ะชเวโกที่อยู่ด้านหลังวันนี้อยากจะชวนทุกคนนะคะมาพูดคุยค่ะ ถึง แหล่งอาชญากรรม call center ในฝั่งเมียนมานะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ ตอนนี้ที่เกิดปัญหาขึ้นอย่างไรบ้างนะคะจากการลงพื้นที่ทำข่าวซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นแฟนข่าว Reporter นะคะ จะเห็นนะว่าเรารายงานเรื่องนี้มา อย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ช่วงกลางปีนะคะเราเคยมารายงานอยู่จุดนี้เคยมาไลฟ์สดอยู่จุดนี้เหมือนกันนะคะเพื่อให้เห็นเรื่องของเมืองชเวโกโกแล้วก็ช่วงนั้นปีที่แล้วก็มีเหยื่อชาวต่างชาติที่มาขอความช่วยเหลือจากการถูกหลอกไปทำงานเป็นสแกมเมอร์อยู่ในฝั่งชเวโกโกนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวยูกันดานะคะชาวเอธิโอเปีย ชาว อินเดียฟิลิปปินส์นะคะที่เคยขอความช่วยเหลือตั้งแต่กลางปีปีที่แล้วนะคะผ่านมาเนี่ยค่ะต้นปีเราก็มาทำข่าวที่นี่อีกนะจากกรณีของดาราชาวจีนที่ถูกหลอกไปซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมคะมีคนที่ถูกหลอกไปทำงานอยู่ในสแกมเมอร์หรือ call center ในฝั่งเมียนมาแล้วขอความช่วยเหลือผ่านเครือข่ายภาคประชาสังคมมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 6,000 คน 21 ชาติด้วยกันนะคะที่มีการรวบรวมได้ว่าถูกนำพามา ที่ประเทศไทยหลอกว่าให้มาทำงานในไทยแล้วจริงๆแล้วก็ถูกพาตัวแล้วข้ามฝั่งไปที่ฝั่งเมียวดีประเทศเมียนมาซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเมยนะคะการเดินทางมาที่แม่สอดและถูกนำตัวข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยก็จะต้องนำผ่านช่องทางธรรมชาติผ่านแม่น้ำเมยซึ่งง่ายมากเพราะว่าอยู่ติดกันเลยเดี๋ยวจะพาไปดูชเวโกโกในมุมที่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะจาก ประเทศไทยนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ เนี่ยนะคะที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นตึกวางเรียงรายนี่แค่มุมหนึ่งเองเท่านั้นนะคะ ลักษณะพื้นที่นะคะกว้างใหญ่ไพศาลมากชเวโกโกเป็นเมืองใหม่หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ทาง เมียนมาเองให้เช่าสัมปทานเนี่ยนะคะถึง90ปีด้วยกันเดิมก็จะให้เปิดเป็นแบบคาสิโนสถานบันเทิงนะคะต่างๆแต่ตอนหลังถูกกลุ่มคนจีนที่มา เช่าพื้นที่นะคะมาเปิดบริษัทโดยเฉพาะเรื่องของ call center ค่ะที่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะก็มีการใช้พื้นที่ชเวโกโกในการเปิดบริษัท call center แล้วก็หลอกลวงคนทั้งคนไทยคนจีนนะคะมาทำงานอยู่ที่นี่เมื่อปลายปี 65 นะคะต้นปี 66 เราอาจจะเคยได้ยินกรณีเมืองเล้ากายที่อยู่ทางรัฐฉานเหนือ ซึ่งมีคนไทยไปตกเป็นเหยื่ออยู่ที่นั่นเนี่ยโอ้หลายร้อยคนแล้วก็สุดท้ายก็ถูกช่วยเหลือกลับมาตอนนี้คนไทยเรารู้แล้วนะคะว่าไม่ให้มีการถูกหลอกไปทำงาน เรื่องของ call center แต่ว่าชาติอื่นๆค่ะก็ถูกหลอกมา อย่างต่อเนื่องนะคะโดยการย้ายจากเล่ากายเนี่ยค่ะมาอยู่ที่ชเวโกโกแล้วตอนหลังจากปีที่แล้วที่ทางการจีนก็มาปราบปรามกลุ่ม call center โดยเฉพาะชาวจีนนะคะที่เข้ามาทำ call center ก็ถูกปราบปรามเอาตัวกลับไปเกือบ1,000 คนนะคะเมื่อช่วงกลางปี67นะคะแล้วก็ พอปี ใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีเรื่องของกรณีคนจีนที่ถูกหลอกมากขึ้นแต่ว่ามีการย้ายฐานจากชเวโกโกค่ะไปอยู่ที่ KK Park ในช่วงปลายปีแล้วก็พอช่วงเนี่ยค่ะนี้ช่วงนี้ก็ย้ายไปอยู่ทางช่องแคบเมื่อช่วงต้นปีนะคะแล้วก็ย้ายไปที่บ้านผาลูนะคะซึ่งก็จะมีการขยับพื้นที่ไปเรื่อยๆค่ะการปราบปรามกลุ่มขบวนการ call center นี้นะคะก็เรียกได้ว่า จะต้องอาศัยความร่วมมือของหลายประเทศด้วยกันอย่างที่เราเห็นนะคะอาคารที่ตั้งอยู่ตรงนี้มีการก่อสร้างถามว่า อุปกรณ์ก่อสร้างวัสดุก่อสร้างหรือสิ่งของต่างๆก็ถูกนำพาจากประเทศไทยนี่ค่ะแต่เนื่องจากว่าสินค้าที่เข้าไปในเมียนมาพวกวัสดุก่อสร้างพวกนี้มันเป็นสินค้าที่ถูกนำเข้าได้ถูกกฎหมายดังนั้นเราไม่สามารถที่จะแบบไปสกัดกั้นหรือควบคุมการเติบโตของแหล่งอาชญากรรมเหล่านี้ได้ในเชิงของเรื่องของการปลูกสร้างการก่อสร้างมันต้องเป็นระดับนโยบายในการที่จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ จัดการกับการเติบโตของแหล่งอาชญากรรมเหล่านี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะจากที่ได้นำเสนอข่าวและลงพื้นที่ไปก็เลยอยากจะมาพูดคุยทำความสรุปกับเพื่อนๆนะคะว่าเรื่องของปัญหาอาชญากรรม call center ที่อยู่ในฝั่ง เมียนมาหรือฝั่งเมียวดีจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าทุกอย่างไม่ได้ถูกส่ง ไปจากประเทศไทยเพราะว่าพื้นที่ฝั่งเมียวดีด้านตรงข้ามนี้ปัจจุบันเองเราไม่สามารถที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยที่จะเดินทางจาก กรุงย่างกุ้งนะคะหรือกรุงเนปิดอร์ที่เป็นเมืองหลวงของ เมียนมา ไม่สามารถที่ชาวต่างชาติถ้าแม้ว่าจะนั่งเครื่องมาลงที่นั่นการจะเดินทางมาที่เมียวดีมันต้องใช้เวลาแบบ 5-6 ชั่วโมงแล้วมันผ่านเส้นทางที่ยังคงมีกำลังมีการสู้รบกันอยู่นะตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วค่ะมันไม่ใช่ แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าจะมาถึงที่นี่นะคะเส้นทางสำคัญที่ถูกใช้ก็คือการที่ให้ชาวต่างชาติลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วพานั่งรถมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วพาข้ามช่องทางธรรมชาติซึ่งมีเยอะมากนะคะตลอดระยะทางของอำเภอแม่สอดต่อเนื่องไปพบพระนะคะเมื่อวานคุยกับพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูซึ่งเป็นทหารที่ดูแลพื้นที่บริเวณชายแดนก็บอกว่า ช่องทางธรรมชาติมันยาวมากการที่ทหารจะไปสกัดกั้นตั้งจุดตลอดเส้นทางมันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าภารกิจเขาก็คือการรักษาอธิปไตยป้องกันการสู้รบไม่ใช่การลาดตระเวนในการ จับกลุ่มคนที่ลักลอบหนีเข้าเมืองนะคะถ้าหากว่าเราจะแก้ปัญหาเราต้องยกระดับ บูรณาการการของทุกหน่วยงานต้องเป็นนโยบายจากรัฐบาลมาในการที่จะสกัดกั้นไม่ให้ คนต่างชาติถูกนำพาข้ามน้ำเมยนะคะไปยังฝั่ง อาชญากรรมที่ในเมืองเมวดีได้นะคะดังนั้นสิ่งแรกเลยค่ะเรื่องของการสกัดกั้นตามเส้นทางไทยเราสามารถทำได้คือการที่จะต้องตรวจสอบนะคะ ไม่ให้คนต่างชาติเหล่านี้ค่ะ ถูกหลอกได้ง่าย ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนะคะไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะเขาก็ตื่นตัวในการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ทั้งที่ท่าอากาศยานแม่สอดนะคะก็จะมีการเตือนเลยว่า คนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะถ้าเป็นชาวต่างชาติแล้วเห็นโอ้หน้าตาเช่นแบบจากแอฟริกานะคะเคนยาเอธิโอเปียคนผิวดำมาทำอะไรในแม่สอดแม่สอดไม่มีที่เที่ยวให้แบบชาวต่างชาติเหล่านั้นเที่ยวได้ต้องบอกเขานะคะว่าถ้าคุณจะมาทำงานในแม่สอดไม่ได้มีจะทำงานอะไรจะไปที่ไหนเป็นไปได้ที่คุณจะถูกพาไปที่ฝั่งเมียวดีแล้วไปทำงาน เรียกว่าไม่ตรงปกเหมือนที่สวังซิงหรือซิงซิงเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะไปทำงานเป็นนักแสดงหรือ ไปทำการแสดงซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าถูกบอกว่าพาไปที่เมียวดีแต่พอไปถึงแล้วอาจจะก็คือให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์เป็นการทำงานไม่ตรงปกหลายคนก็เป็นแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็หลายคนอย่างเช่นมีชาวบังคลาเทศศรีลังกานะคะรัสเซีย คาซัคสถานนะคะหลากหลายประเทศด้วยกันนะคะคนเหล่านี้มาจากทั่วโลกนะคะเขามาเนี่ยเขาต้องเดินทางผ่านประเทศไทยเท่านั้นนะคะเพราะว่าไม่สามารถไปลงเครื่องที่ย่างกุ้งแล้วก็เดินทางมานี่ได้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะว่าทำไมเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะแม้ว่าการกระทำผิดอาชญากรรมมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเราในประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยถูกใช้ประเทศไทยเป็นฐานนะคะในการที่จะ นำคนมาลงเครื่องมาเดินทางแล้วก็เดินทางมาที่แม่สอดกระบวนการนะคะของกระบวนการ call center อาจจะไม่ใช่คนไทยอย่างกรณีของซิงซิงเป็นคนจีนสื่อสารกันทาง WeChat นะคะคุยกันโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าเขาใช้วิธีการให้ถ่ายภาพนะคะแล้วก็ให้คนไปรับส่งกันมาตามขั้นตอน คนที่มาส่งจากสนามบินสุวรรณภูมิอาจจะเป็นแท็กซี่อาจจะเป็น Grab นะจะไม่ใช้อาจจะไม่ได้ใช้คนในขบวนการมาส่งเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งทาง ทหารหรือตำรวจบอกว่าตรงนี้เป็นช่องว่างที่ไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบหรือจับกุมเขาได้แม้เราจะรู้ว่าคนแบบเนี้ยหน้าตาอย่างเมื่อเช้าเราไปที่ด่านห้วยหินฝนนะคะไปดูการทำงานของตม.ซึ่งเขาก็ตื่นตัวนะคะตั้งจุดในการตรวจสอบนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาแม่สอดตรงด่านตรวจเนี่ยจะขอเชิญนักชาวต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นจีนเอธิโอเปียเมื่อกี้เราเจอทากิสถานนะคะแล้วก็ประเทศต่างๆ พอมาที่ด่านตรวจ มาทางรถยนต์ถ้ามาทางรถยนต์ที่ด่านตรวจห้วยหินฝนเนี่ยมันจะมีด่านใหญ่อยู่แล้วเขาก็จะให้ลงรถแล้วก็เขาจะให้ ดูพาสปอร์ตใช่ไหมแล้วก็จะเชิญมาที่ตม.ที่ด่านตรวจซึ่งเขาจะสอบถามเลยว่าคุณมาทำอะไรที่แม่สอดนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราฟังเขาบอกว่ามาท่องเที่ยวก็ถามจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะพักที่ไหนตำรวจจะถามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายคือเขาได้วีซ่ามาเขาเที่ยวมาคือเราก็คือ จะไปห้ามเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นการให้ข้อมูลไว้ซึ่งเขาก็จะบอกโรงแรมซึ่งจริงเจ้าหน้าที่ก็มีชื่อโรงแรมที่เป็นเป้าหมายอยู่แล้วแหละเพราะว่ามีการพบว่าพาไปโรงแรมบางแห่งที่น่าจะเป็นของขบวนการมาพักรอก่อนที่จะพาข้ามแดนไปยัง แหล่ง call center นะคะซึ่งนักท่องเที่ยว หรือว่าคนที่เดินทางมาเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะบอกเขามาเที่ยวนะคะแล้วก็ มีบอกมีที่พักชื่อโรงแรมนะบอกเสร็จเที่ยววันสองวันก็กลับแต่ก็บอกว่าบอกไม่ได้ว่าไปเที่ยวไหนมีการบอกเดี๋ยวไกด์จะพาไปนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งทางตำรวจพยายามที่จะ ให้ข้อมูลแล้วก็เขามีป้ายแจ้งเตือนนะคะเป็นแบบ5ภาษาด้วยกันภาษาไทยภาษาจีนนะคะภาษาอังกฤษภาษาฟิลิปปินส์ภาษาอินโดนีเซียนะคะเพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นได้อ่านว่าเนี่ย ที่คุณมาเนี่ย ที่แม่สอดเนี่ยคุณจะไปเที่ยวที่ไหนหรือคุณจะมาทำงานอะไรแต่ให้ระวังว่าคุณอาจจะถูกพาไปทำงานในฝั่งเมียวดีนะไปทำงานอยู่ใน แก๊ง call center นะคะซึ่งหลายคนไม่รู้ไม่เข้าใจแต่การแจ้งเตือนแบบนั้นก็เพื่อให้เขารู้อาจจะถูกหลอกก็ได้นะแล้วก็เห็นผลทีเดียวนะคะว่า เห็นผลว่า สามารถที่จะช่วยให้หลายคนกลับใจนะคะไม่ไป ที่คือแบบไม่กลับใจแบบเดินทางกลับได้ทันทีนะคะ โอเคค่ะก็อยากจะมาชวนทุกคนคุยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นประเด็นที่เราจะต้องไม่ให้มันผ่านไปเฉยๆจากกรณีของชิงชิงเพราะว่าไม่เฉพาะแค่ชาวต่างชาติหรือเหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์คนไทยเราก็ยังคงมีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็คนไทยเราเองจะต้องไม่สนับสนุนนะคะให้ กระบวนการ call center กระบวนการค้ามนุษย์เหล่านี้ใช้ประเทศไทยนะคะเป็นฮับหรือเป็น ทางผ่านสำหรับการค้ามนุษย์ค่ะแล้วก็ มีมาตรการนะคะที่มีการเสนอแล้วก็จะผลักดันไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะคะอย่างเช่นกรณีของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเนี่ยได้เสนอ8มาตรการในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม call center นะคะซึ่งจากการทำงานของเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงนะคะในช่วงที่ผ่านมาก็พบว่าปัจจัยสำคัญค่ะที่เอื้อให้แหล่งอาชญากรรมเหล่านี้เติบโตได้นะคะปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มาจากประเทศไทยนะคะแล้วก็ ส่วนที่การสร้างนะคะแหล่งอาชญากรรม call center เหล่านี้วิธีการหยุดนะคะทางพันเอกณัฐกรเรือนทิพย์นี่ได้มีการข้อเสนอไปนะคะว่าแหล่ง call center ที่เราพูดถึงนะคะอยู่ในพื้นที่อิทธิพลของกองกำลังชาติพันธุ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากทหารเมียนมานะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างชเวโคโกก็อยู่ในพื้นที่การดูแลของ BGF KK Park นะคะก็อยู่พื้นที่การดูแลของ BGF ส่วนทางบ้านช่องแคบบ้านผาลูบ้านมิราปั่นที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็อยู่ในพื้นที่การดูแลของกองกำลังชาติพันธุ์ DKBA นะคะซึ่งอยู่คือได้รับการสนับสนุนจากทหารเมียนมาดังนั้นถ้าจะหยุดการเติบโตของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ต้องทางรัฐบาลเองนะคะรัฐบาลไทยจะต้องเจรจากับรัฐบาลเมียนมาเพื่อจะหยุดการเติบโตคือไม่ให้มีการสร้างเพิ่มหรือต้องตรวจสอบว่าสร้างขึ้นมาแล้วไปทำธุรกิจอะไรที่ต้องไม่ใช่ธุรกิจ call center หรือหลอกลวงคนไปค้ามนุษย์นะคะนั่นคือมาตรการสำคัญ มาไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงมาไหมคะ เสียงมาไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงมาไหมคะ เสียงมาไหมคะ คืออยากจะมาคุยสรุปให้ทุกคนฟังเพราะว่า อยากจะมาคุยสรุปให้ทุกคนฟังเพราะว่ามาทำงาน 3-4 วันเนี่ยใช้เวลากับการไปลงพื้นที่ ไป สืบหาข้อมูลไปดูอะไรต่างๆเนี่ย มาพอสมควรแล้วก็อยากจะให้ย้ำถึงประเด็นนี้ว่าทำไมเราต้องสนใจข่าวนี้เพราะว่าแหล่งอาชญากรรมเหล่านี้กำลังเป็นแหล่งอาชญากรรมระดับโลกนะคะให้นึกภาพว่ามีคนจาก 21 คนประเทศทั่วโลกเนี่ยเข้ามาได้ยังไงนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงมาตรการนะคะที่มีการเสนอนะคะว่า จะต้องปราบปรามหรือแก้ปัญหาอาชญากรรม call center เหล่านี้เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะซึ่งข้อเสนอที่น่าสนใจจากทางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญนะคะ อย่างตัวเลขของ คนที่ ถูกจับกุมได้นะคะ3 เดือนที่ผ่านมาเชื่อไหมคะว่า ช่วง3 เดือนตั้งแต่ เดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมนะคะมีการจับกุมชาวต่างชาติค่ะที่ เรียกว่าลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายก็คือ มาอยู่จากประเทศไทยนี่แหละแล้วก็ออกนอกประเทศไปฝั่ง เมียนมาไปฝั่งพม่าแล้วกลับเข้ามาใหม่ก็จะถูกจับข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย มีจำนวนถึง695คนนะคะจาก21ประเทศ ฟังประเทศที่ดีนะคะแล้วจะตกใจค่ะว่าประเทศอะไรบ้าง ในจำนวน695คนแน่นอนมีชาวเมียนมานะคะ433คนมีชาวจีน95คนมีมาเลเซีย4คนยูกันดา1คนเอธิโอเปีย44คน เวียดนาม 10 คน ลาว 2 คน กัมพูชา 1 คน อินเดีย 27 คน ไต้หวัน 3 คน เคนยา 2 คน อินโดนีเซีย 27 คน ปากีสถาน 14 คน บุรุนดี 1 คน กาน่า 2 คน ศรีลังกา 38 คน รัสเซีย 1 คน อุซเบกิสถาน 1 คน เนปาล 5 คน และไลบีเรีย 2 คน รวมถึงคาซัคสถาน 1 คน เห็นไหมคะ มาจากประเทศแบบไกลๆ อยู่ในแอฟริกาโน่น แล้วเขามาทำอะไรในอำเภอแม่สอดเขาทำอะไรในจังหวัดตาก ไม่มีอะไรให้คนเหล่านี้ทำนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเนี่ย การถูกนำตัวข้ามไปฝั่งเมียวดี ซึ่งเป็น เรียกว่า ถูกสร้างให้เป็นฮับของ call center ไปแล้ว แล้วก็ จากความเสียหายของ center คนไทยเราก็เสียหายยังคงถูกหลอกอยู่ทุกวันนะคะ มีมูลค่าความเสียหายเป็นล้านล้านบาทเลยนะคะ ที่เสียหายกันทั่วโลก ดังนั้นเรื่องนี้เป็นปัญหาอาชญากรรมระดับโลก เราให้นึกภาพว่ามันมีเมืองที่แบบเป็นแหล่งอาชญากรรมอยู่ตรงข้ามบ้านเราอะค่ะ เรามองเห็นอยู่ว่ามันคือแหล่งอาชญากรรม มันถูกเอาคนจากทั่วโลกมา บังคับใช้แรงงานนะคะ คนที่เหยื่ออย่างที่เราสัมภาษณ์เหยื่อชาวบังคลาเทศก็จะเห็นนะคะว่าทุกคนจะถูกบังคับให้ทำยอดนะคะของสแกมเมอร์ 6 เดือนต้องทำยอดให้ได้ 2 ล้าน แล้วก็ถ้าใครไม่ทำก็ถูกช็อตไฟฟ้านะคะ ถูกทำร้ายร่างกาย มีภาพของเหยื่อที่ถูกทำร้ายร่างกาย และตอนนี้นะคะทางญาติของแต่ละประเทศนะก็มีการรวมตัวกันยื่นหนังสือถึงรัฐบาลไทย ไม่ว่าจะเป็นญาติของเคนยาศรีลังกา บังคลาเทศมาเลเซียนะคะ ปากีสถานค่ะ ที่ร้องขอความช่วยเหลือแล้วในเวลา 15 นาฬิกาวันนี้นะคะ ญาติของแต่ละประเทศจะยื่นจดหมายผ่านระบบออนไลน์ต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะหรือกสม.ค่ะ ผ่านระบบออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดตามเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ มีการ ยื่นหนังสือขอให้รัฐบาลไทยเนี่ย ช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดถูกหลอกว่าให้มาทำงานในประเทศไทย แต่จริงๆถูกนำตัวไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ในเมียนมานะคะ จะย้ำถึงข้อเสนอของผบ.ชก.ราชมนูนะคะ อีกข้อเสนอสำคัญก็คือว่าในส่วนของการจำกัดเรื่องของการเติบโตของแหล่งอาชญากรรมนะคะ โดยการเจรจากับรัฐบาลเมียนมาไม่ให้ สนับสนุนกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ที่ให้คนจีนเช่าสถานที่นะคะ เพื่อจะสร้างเป็นแหล่ง call center แล้วเนี่ย การที่จะประเทศไทยจะควบคุมการส่งสินค้า ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ ไฟฟ้าน้ำมันนะคะ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ดาวเทียม Starlink ซึ่งถูกส่งสามารถส่งออกได้ตามกฎหมาย แต่ต้องควบคุมถ้าหากรู้ว่ามันถูกนำไปใช้ในแหล่งอาชญากรรม call center ส่วน ใน เรื่องของการ มาตรการประสานกับชาวต่างชาติที่จะเข้ามานะคะ อยากที่ให้มีการ ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนค่ะ ซึ่งทางหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่มีการตั้งจุดแจ้งเตือนทั้งที่ด่านตรวจห้วยหินฝนและสนามบินแม่สอดมีการติดป้ายแจ้งว่าระวังอย่าจะถูกหลอกนะคะ ไปค้ามนุษย์ถูกหลอกไปทำงานในเมียนมาให้ตรวจสอบด้วยนะคะ แล้วก็ ให้ประสานกับทาง แต่ละประเทศค่ะเพื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์รวมถึงมีข้อเสนอแนะนะให้5อำเภอในชายแดนของจังหวัดแม่สอดเป็นพื้นที่สีแดงในการระงับการเดินทางเข้าออกของคนต่างชาติทั้งสนามบินและทางรถยนต์นะคะแล้วก็แจ้งเตือนชาวต่างชาติไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมไซเบอร์เหล่านี้แล้วก็ย้ำนะคะชาวต่างชาติ ถ้ามาที่แม่สอดคุณจะไม่สามารถข้ามแดนไปที่เมียนมาได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะว่าตอนนี้เมียนมาเองมีการปิดไม่ให้ คนสัญชาติอื่นที่ไม่ใช่เมียนมาและไทยข้ามแดนที่สะพานมิตรภาพแห่งที่1และแห่งที่2ได้ชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาติไหนมาจะไม่สามารถที่จะข้ามแดนถูกต้องไปยังเมียนมาได้นั้นก็ต้องรู้ไว้เลยว่าคุณจะต้องถูกนำตัวผ่านช่องทางธรรมชาติที่ผิดกฎหมายเข้าออกนอกประเทศไทยผิดกฎหมายกลับเข้ามาผิดกฎหมายก็ต้องถูกที่จะจับกุมนะคะฐานเข้าเมืองผิดกฎหมายแต่เนื่องจากโทษมันน้อยนะคะก็แค่ควบคุมตัว นะคะแล้วก็ลงบันทึกนะคะจ่ายค่าปรับแล้วก็ปล่อยตัวไปดังนั้นมาตรการในการที่จะไปจับกุมพวกเขาที่ลักลอบเข้าเมืองเนี่ยมันน้อยมากนะดังนั้นตรงนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลอาจจะต้องพิจารณาในการ วางมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม call center นี้อย่างจริงจังนะคะเพราะว่ามันคือภัยคุกคามระดับโลกแล้วเป็นแหล่งอาชญากรรมระดับโลกที่ตั้งอยู่บริเวณ ตรงข้ามบ้านของเรานะคะยังไงฝากติดตามข่าวกับ The Reporters กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ